ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ เก้าร้อยยี่สิบเก้า ยืมมือตบ ครั้งที่หนึ่ง ตอนที่ห้า เมื่อเห็นภาพคนทั้งสองคนนัวเนียกัน ในอกของจักรพรรดิก็แทบจะระเบิดออกมา เขาโกรธจนพูดไม่ออก เอ่อ ฝ่าบาท ฝ่าบาทเพคะ จักรพรรดินีกับอัครมหาเสนาบดีพลันได้สติกลับมา คลื่นความกลัวที่ไม่อาจอธิบายได้ท่วมท้นขึ้นมาในหัวใจของพวกเขา พวกเขาจึงแยกออกจากกันทันที โดยไม่สนใจเสื้อผ้าที่หลุดรุ่ยไม่เรียบร้อยเลยสักนิด ทั้งสองทรุดตัวลงคุกเข่าตรงหน้าจักรพรรดิ ตัวสั่นระริกด้วยความหวาดกลัว ฝ่าบาท ฝ่าบาทเพคะ หม่อมฉัน หม่อม หม่อมฉันไม่รู้เรื่อง ใบหน้าของจักรพรรดินีที่เมื่อครู่แดงก่ำด้วยความพอใจ ตอนนี้กลับซีดขาวดูหวาดกลัวยิ่งนัก ส่วนอัครมหาเสนาบดีที่คุกเข่าอยู่ข้างๆ ก็ก้มหัวติดกับพื้น ตัวสั่นระริกด้วยความกลัว และไม่กล้าขยับเขยื้อนเลยแม้แต่น้อย พวกเขาไม่เคยคิดฝันเลยว่าจักรพรรดิจะโผล่มาอย่างกระทันหันแบบนี้ แถมยังบังเอิญเข้ามาเห็นภาพพวกเขาสองคนกำลังลักลอบเล่นชู้กันอยู่พอดี ชั่วช้า สารเลว พวกเจ้าทั้งสองคนมันไร้ศีลธรรม ข้าจะฆ่าพวกเจ้าทั้งคู่ อุ้ย จักรพรรดิโกรธจนหน้าเขียว ดวงตาแดงก่ำ ฝ่าบาท ไว้ชีวิตด้วย ไว้ชีวิตกระหม่อมด้วยฝ่าบาท อัครมหาเสนาบดีร้องเสียงดัง พร้อมกับสั่นไปทั้งตัว ส่วนจักรพรรดินีก็ร้องไห้สะอึกสะอื้น นางแน่ใจว่านางได้สั่งให้นางกำนัลที่นางไว้ใจที่สุดคอยยืนเฝ้าอยู่ข้างนอกห้องแล้ว และสั่งให้แจ้งนางทันที หากว่ามีอะไรเกิดขึ้น แต่ตอนที่จักรพรรดิมาถึง นางไม่ได้ยินเสียงของนางกำนัลพวกนั้นเลยสักนิดเดียว ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่จักรพรรดินีไม่รู้ก็คือ นางกำนัลเหล่านั้นได้ถูกทำให้สลบและถูกมัดไว้ที่ส่วนด้านหลังแล้ว พวกนางจึงไม่สามารถเตือนจักรพรรดินีให้รู้ตัวก่อนได้ว่าจักรพรรดิจะมาถึง เล่ยเฉินก็มองไปยังจักรพรรดิที่โกรธจัดจนแทบกระอักเลือด เขารู้ว่าการแสดงนี้เพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น จักรพรรดินีกับอัครมหาเสนาบดีจบสิ้นแล้วคราวนี้ พวกเขาถูกจับได้คาหนังคาเขาด้วยตัวของจักรพรรดิเอง ไม่มีทางที่ทั้งสองคนจะรอดไปได้ เสด็จพ่อ เสด็จพ่อสงบใจลงหน่อยพะยะค่ะ เล่ยเฉินแซงทำเป็นห่วงใย พยายามให้จักรพรรดิคลายความโกรธลง แต่จักรพรรดิกลับสะบัดเขาออกอย่างเดือดดาล เล่ยเฉินก็ทรุดตัวลงคุกเข่าตรงหน้าจักรพรรดิ พร้อมกับอ้อนวอนอย่างน่าสงสารว่า เสด็จพ่อ แม้ว่าเสด็จแม่จะกระทำความผิด แต่แต่น้องสี่เพิ่งจะ ทันใดนั้นก็มีเสียงดังเพี้ยขึ้นอีกครั้ง จักรพรรดิตบเข้าที่หน้าของเล่ยเฉินอย่างจังด้วยความโกรธจนไม่อาจระงับได้ ฮึ อย่าเพิ่งพูดถึงเจ้าเด็กบัดซบนั่นต่อหน้าข้า เลยฟานที่พิษถูกขจัดออกจากร่างกายแล้วก็เริ่มฟื้นขึ้นมาเขาสะดุ้งตื่นเพราะเสียงสบถด่าดังลั่นของจักรพรรดิ เลยฟานลุกขึ้นมาอย่างมึนงงและสับสนเมื่อเขาเห็นจักรพรรดินีและอัครมหาเสนาบดีกำลังคุกเข่าอยู่ที่พื้นก็เข้าใจทันทีเลยว่าเกิดอะไรขึ้น เสเสเสด็จพ่อ เลยฟานที่ตัวสั่นราวกับใบไม้ไหวเขาหันไปมองจักรพรรดิที่กำลังเดือดดาลพร้อมกับรู้สึกเวียนหัวขึ้นมาอย่างกระทันหัน ไอ้ลูกชู้ใครอนุญาตให้เจ้าเรียกข้าว่าพ่อ จักรพรรดิรู้สึกช้ำใจและเกลียดชังยิ่งนักเมื่อมองดูเลยฟานพร้อมกับย้อนคิดไปถึงความรักความสนใจที่เขาทุ่มเทให้กับลูกชายคนนี้มาตลอดหลายปีแต่กลายเป็นว่าเจ้าเด็กคนนี้เป็นลูกของคนอื่นทำให้ตอนนี้นั้นเขารู้สึกขยะแขยงเป็นอย่างมาก เลยฟานก็ตกใจเป็นอย่างมากเขาทรุดตัวลงจนเข่ากระแทกพื้นในใจเต็มไปด้วยความกลัวเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้แต่เมื่อเห็นสภาพเปลือยเปล่าของจักรพรรดินีกับอัครมหาเสนาบดีที่กำลังคุกเข่าอยู่บนพื้นแล้วนั้นรวมกับสีหน้าโกรธเกรี้ยวเดือดดาลของจักรพรรดิแล้วเขาก็เดาได้ว่าจักรพรรดินีกับอัครมหาเสนาบดีต้องกำลังลักลอบเล่นชู้กันตอนที่เขาหมดสติอยู่แน่และจักรพรรดิเองก็เข้ามาพบพอดี ในตอนนั้นเองเลยฟานรู้สึกเหมือนตกลงไปในบ่อน้ำแข็งเขาหวาดกลัวสุดขีดจนเกร็งไปทั่วทั้งตัวเมื่อคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ เออเออเสด็จพ่อเกิดอะไรขึ้นพะยะค่ะเสด็จพ่อไม่ต้องการลูกแล้วหรอ เลยฟานเงยหน้าขึ้นพูดพลางสึกสะอื้น ลูกชู้อย่างเจ้าอย่ามาเรียกข้าว่าพ่อจักรพรรดิตะคอกออกไป เจ้ามันก็แค่ลูกชู้ที่เกิดจากจักรพรรดินีกับไอ้ชายชู้นั่น เลยฟานก็สะดุ้งอีกครั้งแต่เขาฝืนทำใจให้สงบลงพร้อมกับทำสีหน้าน่าสงสารและพูดว่า เสด็จพ่อข้าจะไม่ใช่ลูกของเสด็จพ่อได้ยังไงเสด็จพ่อจำใบหน้านี้ไม่ได้หรอเสด็จพ่อท่านลืมหน้าของท่านแม่แล้วจริงๆหรือพะยะค่ะ ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่เก้าร้อยสามสิบ ยืมมือตบครั้งที่หนึ่งตอนที่หก สำหรับเล่ยฟ้านั้นเขายังคิดเข้าข้างตัวเองอยู่ว่าเขายังพอมีหนทางให้ตัวเองดิ้นรนครั้งสุดท้ายอยู่ เขายังพอมีโอกาสพลิกเรื่องนี้ได้เพราะใบหน้านี้ของเขานั้นอาจจะช่วยชีวิตเขาได้อีกครั้ง เมื่อจักรพรรดิเห็นใบหน้าที่ดูเหมือนผู้หญิงที่เขารักมากที่สุดของเล่ยฟ้านเขาก็ลังเลอยู่ครู่หนึ่งเป็นความจริงที่หน้าของเล่ยฟ้านเหมือนกับผู้หญิงที่เขารักมากๆและดูไม่เหมือนหน้าของจักรพรรดินีกับอัครมหาเสนาบดีเลยแม้แต่น้อย จักรพรรดินีก็รู้ว่าตัวเองไม่มีทางรอดแล้วแต่ทว่าด้วยคำพูดของเล่ยฟ้านนั้นอาจจะทำให้นางมีหวังขึ้นมาเล็กน้อย ซึ่งนางไม่สามารถช่วยให้ตัวเองรอดได้แล้วในตอนนี้แต่ลูกชายของนางอาจจะยังมีโอกาสรอดไปได้ ฝาบาทฝ่าบาทเพคะหม่อมฉันโง่เขลาทำเรื่องน่ารังเกียจก็จริงแต่แต่ลูกฟ้านนั้นลูกฟ้านเป็นลูกของฝ่าบาทกับสนมเฉินจริงๆนะเพคะไม่ว่าฝ่าบาทจะเกลียดชังหม่อมฉันมากแค่ไหนก็ตาม แต่ฝ่าบาทจำหน้าของพระสนมเฉินไม่ได้แล้วหรือเพคะ ลูกฟ้านดูเหมือนหม่อมฉันตรงไหนกัน จักรพรรดินีพูดพลางร้องไห้คร่ำครวญจักรพรรดิก็ขมวดคิ้วจนแทบเป็นปมเขาจ้องมองไปยังใบหน้าของเล่ยฟ้านเขม็ง แล้วที่เจ้าพูดกับอัครมหาเสนาบดีเมื่อกี้นี้ล่ะข้าได้ยินชัดเจนเลย จักรพรรดิก็มองไปยังจักรพรรดินีอย่างเย็นชา จักรพรรดินีก็ถึงกับชะงักไปแต่นางก็ไม่ยอมแพ้นางรีบทำการคารวะพร้อมกับเอาหัวโขกพื้นอย่างแรงและพูดว่า เป็นความละโมบของหม่อมฉันเองเพคะหม่อมฉันอยากให้ท่านอัครมหาเสนาบดีช่วยลูกฟ้านให้ขึ้นครองบัลลังก์เลยพยายามตบตาเขาลูกฟ้านไม่ใช่ลูกของเขาหรือหม่อมฉันหรอกเพคะเขาเป็นลูกของฝ่าบาทที่พระสนมเฉินให้กำเนิดมาถ้าฝ่าบาทไม่เชื่อก็ดูหน้าของเล่ยฟ้านให้ดีๆสิเพคะ ในตอนนี้จักรพรรดินีนางรู้ว่านางกับอัครมหาเสนาบดีจะต้องตายอย่างแน่นอน แต่ถ้าสามารถเกลี้ยกล่อมจักรพรรดิให้เชื่อได้ว่าคำพูดพวกนั้นเป็นแค่การหลอกอัครมหาเสนาบดีเลยฟานก็อาจจะมีโอกาสรอดได้ และอย่างที่คาด จักรพรรดิมีสีหน้าลังเลเขามองไปยังหน้าที่ดูเหมือนผู้หญิงที่เขารักมากที่สุดแล้วก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเลยฟานไม่ใช่ลูกแท้ๆของเขายังไงซะเขาก็รักเด็กคนนี้มานานหลายปี เสด็จพ่อเสด็จพ่อลูกเป็นลูกของเสด็จพ่อจริงๆดูหน้าลูกสิ จักรพรรดิก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆในเมื่อเจ้าไม่ใช่ลูกของอัครมหาเสนาบดีงั้นบอกข้าสิว่าอัครมหาเสนาบดีช่วยชีวิตเจ้าได้ยังไง เลยฟานถึงกับอับจนคำพูดพิษสายโลหิตกลายเป็นจุดบกพร่องอันใหญ่ในแผนของเขา จักรพรรดินีเห็นเรื่องแย่ลงจึงรีบพูดขึ้นว่าท่านอัครมหาเสนาบดีไม่ได้ให้เลือดลูกฟ้านเลยเพคะหม่อมฉันใช้วิธีอื่นถอนพิษจากร่างของลูกฟ้าน หม่อมฉันให้อัครมหาเสนาบดีมาที่นี่เพราะอยากจะใช้โอกาสนี้ทำให้เขาเชื่อว่าลูกฟ้านเป็นลูกของเขาจริงๆเพื่อเกลี้ยกล่อมให้เขาช่วยลูกฟ้านมากกว่านี้ จักรพรรดิก็ขมวดคิ้วมากขึ้นเขามองหน้าที่เต็มไปด้วยน้ำตาของเล่ยฟ้านความเกลียดชังในใจของเขาก็ค่อยๆลดลง ทหารเอาสองคนนี้ไปขังข้าจะค่อยๆสอบสวนพวกมันเอง ทหารที่อยู่ด้านนอกเข้ามาจับจักรพรรดินีกับอัครมหาเสนาบดีทันทีตามคำสั่งของจักรพรรดิแต่พวกเขาไม่ได้พาเล่ยฟ้านไปด้วยเห็นได้อย่างชัดเจนว่าจักรพรรดิเชื่อตามคำพูดของจักรพรรดินี เล่ยเฉินก็เฝ้าสังเกตทุกสิ่งที่เกิดขึ้น และลอบสำรวจสีหน้าของเล่ยฟ่านที่แสดงความโล่งอกออกมา จากนั้นเล่ยเฉินก็หัวเราะอย่างเย็นชาอยู่ภายในใจ อย่างที่คิดไว้จักรพรรดิไม่ได้อยากจะผละจากใบหน้านั้นของเล่ยฟ่าน เล่ยฟ่านก็รอดจากหายนะไปได้เพราะใบหน้านั้นล้วนๆแต่ทว่านั่นไม่ใช่แผนทั้งหมดของอูเสวีย มันยังมีมากกว่านี้อีก เล่ยเฉินจึงบอกกับตัวเองให้อดทนรอเวลาที่โฉมหน้าของเล่ยฟ่านถูกกระชากออกมา เขาอยากจะเห็นเหลือเกินว่าเล่ยฟ่านจะยังผ่อนคลายแบบนี้ได้อีกหรือไม่